ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งเศรษฐกิจไทยปีนี้โตดีนะครับต้องบอกเป็นไม่กี่ประเทศในโลกนี้ นะครับที่ GDP ปีหน้าสูงกว่าปีนี้ก็เลยเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจะเห็นว่าเม็ดเงิน Fund Flow เนี่ยยังไหลเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องตลาดหุ้นไทยยังไหลเข้าอย่างต่อเนื่องอยู่ นะฮะผมก็เลยมองว่าถ้าย่อมาเนี่ยน่าสนนะครับแล้วก็
อืม
bond yield กำลังจะเริ่มสไลด์ลงนะครับขณะที่กำไรของบริษัทจดทะเบียนกำลังจะปรับตัวขึ้นในปีหน้าต่อจากปีนี้นะครับตัว earning yield gap เนี่ยจะกลับมาอยู่ในระดับที่น่าซื้อตอนต้นปี
อืม
นะครับตอนต้นปีหน้าพอเปลี่ยนปีเนี่ยมันจะอยู่ในระดับที่น่าซื้อเพราะนั้นเนี่ยเดือนพฤศจิกายนถ้ามีการย่อถือต่อหรือซื้อนะครับแล้วก็ธันวาคมเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยไม่น่าจะมีการลงละนะครับเพราะทุกคนมองไปถึงมกราคมปีหน้าละนะครับ
อืม อืม ครับ
ว่าอย่างที่บอกคือประเทศไทยมีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ กลายเป็นว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยมันไปพึ่งพิงในเรื่องของการท่องเที่ยวการส่งออกซึ่งมันกำลังจะกลับมาดี